สวัสดีครับ people ก็ ที่คุณมาเราบอกครับผมว่าไปลงเรตติ้งมาแล้วไปเจอ 1,800 มาโอ้โห แบบ เราแค่ 1,700 ไปเจอ 1,800 เข้าใจอารมณ์ไหมแบบ ขี้จะแตก <laughs> เฮ้ยไม่ดีแม่ง ตอนนั้นเราขี้อยู่นะครับก็ถือว่าขี้แตกไปเลยก็แล้วกัน <laughs> มันใช่เรื่องไหมเนี่ยเอาเป็นว่านั่นแหละครับก็ พอ ขึ้นมา rate สูงๆเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่ามันจะต้องเจอตัวโหดๆ hardcore hardcore เยอะๆครับความจริงในทีมเขาจะมีแบบ มีเทพเยอะกว่านี้นะจำได้ว่ามีเคสเซเลียด้วยมั้งใช่ใช่น่าจะใช่นะ ของ ทางแมตช์ก่อนหน้านี้มันเป็นไอ้ 1,730 กว่าๆใช่ไหมอ๋อคุณมาดอก็ได้ เล่นในนี่ไปเหมือนกันฮัตซัมครับเอาไปเก็บเคสเซเลียได้ตามคำแนะนำของpeople ที่บอกคุณมาดอครับในกลุ่มว่าเฮ้ยบักไบแม่งใช้ได้เลยครับเพราะมันชอบพกขนมมากินนะครับเหมือนเด็กเกเรครับแม่ง ไปตบกระบาลมันแล้วก็แย่งขนมมันมากินด้วยครับแม่งสุดยอดมากลดเกินครึ่งหลอดครับแบบ แม่งโคตรสะใจครับ เสียดายแมตช์ที่แล้วนี่แบบว่า ไม่ได้มีเป็นคลิปครับเพราะว่าเขาหลุดก่อนครับแหมจะมาหลุดอะไรตอนแพ้เนาะแต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกดูแล้วเขายังไม่ได้มีโอกาสจะแพ้แบบ 100% อะไรเงี้ยครับ ส่วนทางคู่นี้ครับ ก็ เป็นชายนิรนามที่โผล่มาแบบว่า 1,800 นะครับเล่นเอาคุณมาดอนี่กลัวขี้แตกเลยทีเดียว แล้วก็ในทีมของคุณมาดอตอนนี้ครับก็มีมิโลคาร์ลอสครับเป็นสายเลือดใหม่ครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าตัวเก่ามัน IV เดียวครับเราจะอินดี้ใช้ไปได้นานแค่ไหนใช่ไหม เราก็อัปเกรดมันขึ้นครับเป็นมิโลคาร์ลอสแบบว่า เอาตัวเดิมนะครับแล้วก็ขอเชื้อจาก people นะครับ เอามาเพาะรวมกันครับกลายเป็นตัวนี้ครับแล้วก็ ตัวต่อมาเป็นนิมเฟียครับเป็นนิมเฟียเพื่อนให้มาครับ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไอ้นี่ไอ้หัวลูกข่างครับแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วครับมัน เป็นหัวลูกข่างที่คุณมาดอเพาะเองครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฉันเพาะเองเลยนะพี่ชาย <laughs> ก็ชื่อเบเบลดครับโอ้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นไอ้นี่ หมาไฟ เฮลก้าจาก gen เก่าครับแค่คือที่ใส่นี้พอชอบชื่อเลยนะแบบ ชื่อไอตอนฮาวดูมนี่ยังรู้สึกเฉยๆพอรู้ชื่อญี่ปุ่นว่าชื่อเฮลก้าแค่นั้นแหละเอสเก้แม่งเท่จังวะใส่แม่งเลยเอาแก่งกระจานออกกูอินดี้ไปป่าวะ ส่วนทางนั้นนะครับทางคุณ1,800นะครับที่เราอ่านชื่อไม่ออกครับ ก็ใส่นี่มากบนินจาครับแล้วก็ฮัตซัม แล้วก็ทันเดอรัสครับ มันทันเดอรัสหรือทันเดอรุสแล้วก็ไอ้นี่อะไรนะเลียวพาดเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ว่าคุณมาดออ้าว นี่มีไปสู้กอฟฟี่คุงมาด้วยครับแผลเขากาก <coughs> โอเค อันนี้มาดูคู่1,800เมื่อกี้ครับ เปิดมาครับ ก็แบบนะ แค่เห็นก็แบบนะแล้ว <laughs> ก็เนี่ยครับเปิดมาก็เจอทันเดอรัสกับเลียวผ่านเลยนั่นเลยคุณน้อง กูกะแล้วว่าต้องใช้ท่านี้ แม่ง Fake Tear ครับลดพลังป้องกันเวทเราไป2ระดับครับ แล้วเราก็โดน Thunderbolt ครับ จากไปมิโลคารอดกูเพิ่งเพาะมึงมา จากนั้นคุณมาดอก็ด้วยความโกรธเกรี้ยวครับก็ Hyper Voice ไปครับแต่ว่า นะใครเล่นตัวนี้ไม่ใส่ Focus Sash ก็หายากหายาก ใน turn นี้ครับ คุณมาดอก็ส่ง เบเบดลงมาครับ แล้วคุณมาดอก็คิดว่าเรียวผาดอาจจะมีแผนครับก็เลยจะ Fake Out มันครับแต่ว่ามันเปลี่ยนตัวครับไปเอาไอ้นี่เกนินจามาครับ แต่จริงๆถ้าอ่านเกมดีๆก็น่าจะ fake ไปที่ทันเดอรัสนะ แล้วทันเดอรัสก็เหมือนกันนะครับเอ้ยเป็นแพงเตอร์เหมือนกับเลียวพาดครับเล่นใช้ ท่าเสี่ยงดวงครับ <laughs> เพื่อวัดดวง 50% ครับแล้วเขาก็ได้รู้ว่าวันนี้ตัวเองควรไปทำบุญครับนะฮะ ความจริงเขาน่าจะมี choice ที่ดีกว่านี้ป่ะ แต่เขาเลือกแบบนี้ครับ แล้วจากนั้นเขาก็ส่งฮัตซัมลงมาครับ กับเลียวพาด ที่เหลือเลือด1คุณมาดอก็เปลี่ยนตัวครับเพราะว่า กล่าวว่าเขาอาจจะใช้ Bullet Punch เฮลกาเนี่ยก็พอจะทนได้ครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนร่างครับ เป็นเมกาฮัตซัมแม่งโคตรเท่เลยแม่งมีกระบังหน้าผากด้วย แล้วเฮลกาคุณมาดอก็โดนเลียวผาดตบกระบาลครับ กระบาลลั่นเลยทีเดียว จากนั้นคุณมาดอก็โปรยหินใส่ครับ แล้วการโปรยหินก็เป็นผลครับ <laughs> มันติดไป แสดงว่ามันไม่ได้จะใช้ Bullet Punch ครับ มันคงดักไว้อยู่แล้ว อาจจะใช้ super power อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันติด flinch ไปแล้วก็สายไปแล้ว โดน Heat Wave จากไป คุณไม่ได้ ขอบอกเพื่อนๆไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ฮัตซัมเนี่ย ใส่ Light Orb ตีแรงกว่า Mega ฮัตซัม เพราะงั้นก็ไม่รู้ว่าจะ Mega ไปทำไม จริงๆนะ <laughs> คือ Mega แล้วมันจะได้ตรงมี speed เพิ่มขึ้นหน่อยนึง มี defense เพิ่มขึ้น แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้น แต่ว่า Attack ที่เพิ่มเนี่ยมันก็ แบบ ไม่เท่ากับ Light Orb ไง และ Light Orb เนี่ยมันยังเพิ่มพลังโจมตีของ ท่าที่ไม่ใช่ธาตุของตัวเองก็ใช้ง่ายครับ แบบถ้าในกรณีเพื่อนๆใส่ แบบมีท่าอื่นที่มันไม่ได้ตรงธาตุอย่างอะไรเดีย Pursuit อะไรเงี้ย มันก็จะได้บวกอีก 30% อะไรเงี้ย ทั้งที่แบบ ปกติเราไม่ได้อะไรเลยครับ มันไม่ STAB เราก็ได้แค่ ability อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ แบบสามารถเก็บ 1,800 มาได้ครับ แบบ ลุ้นระทึกมากครับ แบบ เหงื่อแตกเลยครับ พอเห็นโปเกมอนทีมเขาแบบโปเกมอนเราอินดี้มากแบบกูจะไปเรตติ้งเอ้ยกูจะ ไป free battle เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเบื่อเคสเซเลียด้วยครับใช่ไหมเราก็เลยเบื่อ แบบพวกแบบที่มัน meta จ๋าเกินไปอย่าง แก่งกระจานอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า เฮ้ยถึงแก่งกระจานมันจะธาตุแบบ ถูกใจแล้วนะเป็นธาตุ normal ที่น่าจะเก่งที่สุดในช่วงนี้แล้วแต่แบบ เบื่อมันก็เท่านั้นนะครับก็เลยลองเปลี่ยนดู ทีมตอนนี้ก็แบบอินดี้มากครับก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนครับแต่ตอนนี้ rate 1,750นะอ๋อสวยงามขอเสียงตบมือหน่อยครับพอดีไม่มี sound effect <laughs> ก็ทางฝั่งเขา เตรียมมาทำ damage ถึง3ตัวเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำ damage เลย ถึง2ตัวเอ้ย3ไอตัวที่จะทำ damage เนี่ยไม่ได้ทำ damage 2ตัวตัวที่มันไม่ได้ทำ damage อยู่แล้วก็ไม่ได้ทำ damage ครับยาวๆก็คงประมาทนิมเฟียกะว่านิมเฟียจะ protect หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบมึงเห็นกูเป็นคนป๊อตๆอย่างนั้นใช่ไหมเรตติ้งต่ำกว่ามึง100อะไรเงี้ย ก็ต้องหลับไป โอเคครับก็ จริงๆช่วงนี้เตรียมตัวอยู่มีแข่งในกลุ่มเราเองที่เขาจัด คุณอะไรชื่อแบงค์ใช่ไหมครับ ชื่อแบงค์หรือชื่อมาร์คขอโทษลืมชื่ออีกแล้ว ก็นั่นแหละครับเขาจัด multi battle เล่นจับคู่ก็เลยกำลังเตรียมตัวอยู่ แล้วก็อีกกลุ่มนึงซึ่งไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวกับเขาเท่าไหร่ครับอยู่ๆมี ท่านวินเน็กเขาชวนไปครับก็เลย ไปลองร่วมดูโอ้โหแต่กฎการแข่งมันโคตรยากเลยเชื่อป่ะ แบบพวกเมกาหลายตัวโดนแบนแบบเยอะมากอ่ะเมกาแก่งกระจาน เมกาบาซิเคนนี่ ถ้ามี ability speed boost ก็โดนแบนแล้วครับลูคาริโอก็โดนแบนนะ เกงก้าเมกาเกงก้าก็โดนแบนโอ้โดนแบนกระจุยกระจายมากครับ แล้วแบบว่าพอมันโดนแบนก็เลยรู้สึกอ่ะเอ้ยอาจจะเจออะไรแปลกใหม่แล้วเขา random คือทีมมันจะมี3คนครับแล้วเขาจะ random ว่า ตำแหน่งที่1 2 3เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ตำแหน่งที่1 2 3เนี่ยที่จะได้ไปสู้กับตำแหน่งที่1 2 3ของอีกทีมนึงเนี่ย จะเล่นโหมดไหนกันบ้างมันก็จะมี ซิงเกิล แล้วก็มี double แล้วก็มี triple ครับแล้วก็มีอะไรไอ้หมุนๆนะครับนั่นแหละ ก็จะ random จาก4โหมดว่าเราจะได้สู้โหมดไหนกันบ้างโอ้โหแล้วแบบกูเคยฝึกแต่แบบ double ไง <laughs> ก็เลยต้องไปซ้อมซิงเกิลครับไปหาคนมาช่วยโอ้ย แล้วก็ทำโปเกมอนไม่ทันครับก็เลยต้องมายืมเพื่อนๆนะอย่างที่เห็นในกลุ่มนั่นแหละก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนมากเลยครับที่ ช่วยเหลือให้ยืมครับยังไงเดี๋ยวมีโอกาสจะขอตอบแทนแน่นอนครับแล้วก็จะพยายามตั้งใจเอาโปเกมอนที่เพื่อนๆให้ยืมไปพยายามเล่นให้ดีที่สุดครับแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเลยแบบ เขาแบนเยอะมากเขาไม่ให้ใช้โปเกมอนจาก gen ที่แล้วด้วยนะเขาแบบต้องมีสัญลักษณ์ห้าเหลี่ยมเท่านั้นโอ้โห แบบ เป็นความท้าทายใหม่ที่แบบเหมือนเราจะไม่ได้เตรียมตัวแบบมีเวลา2วันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่ครับก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ